สวัสดีค่ะ ลือสะพัด แอน จักรพงษ์ ขายเวทีมิสยูนิเวิร์สให้เศรษฐีเม็กซิโก เรียกได้ว่าทำเอาฮือฮาหนักมากหลังมีการกระแสข่าวลือแอน จักรพงษ์ เจ้าขององค์กรมิสยูนิเวิร์สจะประกาศขายกิจการทั้งหมดขององค์กรนางงามจักรวาลมิสยูนิเวิร์ส ให้กับนักธุรกิจชาวเม็กซิโก กระแสข่าวนี้ดูจะมีมูลเพราะแฟนนางงามเห็นว่าเมื่อเร็วๆนี้เซนิต ปาลาซิโอส มิสยูนิเวิร์ส 2023 ไปเม็กซิโก ประกอบกับในวันอังคารที่ 23 มกราคมนี้จะมีการแถลงข่าวใหญ่มิสยูนิเวิร์ส นิวอีราที่นิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา ขณะที่เพจ Inside Beauty PR ได้โพสต์ข้อความว่าแอน จักรพงษ์จะขาย MUO ให้กับราอูพาร์ทเนอร์และเป็นผู้ประกอบการชาวเม็กซิโกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นอกจากนี้ทางเพจได้ขอให้จับตาการแถลงข่าวใหญ่ในวันที่ 23 มกราคมนี้ด้วย